สวัสดีนะครับ วันนี้พามา แกะกล่องพัสดุที่พี่ๆ FC ทางบ้านส่งพระมาขายให้กับทางร้านเรานะครับ ก็วันนี้ส่งมาจำนวน3กล่องนะครับ ผมก็ได้ทำการเซ็นเซอร์ ชื่อที่อยู่ของผู้ส่งมาแล้วครับ ก็ส่งมา3กล่องครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาแกะให้ชมเป็นตัวอย่างสัก1กล่องนะครับ ส่วน ทั้ง3กล่องเนี่ยเดี๋ยวมีพระอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกันในท้ายคลิปนะครับขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ก็แกะออกมาแล้วครับ เป็นพระหางหมากนะครับ4องค์ มีปิดทองด้วย1องค์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยของพระกันนะครับ องค์ที่1เป็นพระแท้นะครับ องค์ที่2ก็แท้ดูง่ายเช่นเดียวกันครับ องค์ที่3ก็เป็นพระแท้เช่นเดียวกันครับ องค์ที่4เป็นองค์ปิดทองนะครับ ปิดทองเดิมสวยๆเลยครับ จากที่ผมได้เปิดกล่องพัสดุทั้ง3กล่องที่พี่ๆ FC ส่งพระมาขายกับทางร้านเรานะครับ สรุปว่ากล่องแรกเนี่ย เป็นพระหางหมาก4องค์ มีปิดทองด้วย1องค์ กล่องที่2เป็นพระคำข้าวปิดทอง และกล่องที่3เป็นสมเด็จองค์ปฐมรุ่น3และดาว6แฉกงานเป่ายันเกาะเพชรครั้งที่7นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรับซื้อไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ติดต่อพี่ๆเขาไปเพื่อ ทำการโอนเงินให้นะครับ หากพี่ๆท่านใดมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยากจะแบ่งบูชานะครับ ก็สามารถส่งรูปมาทางข้อความเพื่อประเมินราคาก่อนได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งพระมาให้ทางร้าน ตรวจสอบก่อน ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นพระแท้ทางร้านก็จะซื้อเอาไว้ให้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ